สวัสดีครับสวัสดี FC คอหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ 23 มกราคม 2569 ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ก็มาดูสูตรหวยลาวที่แอดได้ลงให้ไปนะครับ ผลรางวัลออก 319685 นะครับ2ตัวล่าง 96 2ตัวบน 85 นะครับ เลขเด่น 6 มานะครับ มาเลข6แต่ว่าคู่ชุดเลข9ไม่มีนะครับผิด ได้แค่หลักหน่วยล่างนะครับ น่าเสียดายนะครับ งวดนี้พลาดนะครับ แต่ว่ามาดู2ตำแหน่งนี้นะครับ8และ0นะครับ ได้เลข8ตัวนี้นะครับ เข้าคู่ชุดกับเลข5ตัวนี้นะครับ ได้85นะครับเข้า2ตัวบนนะครับ น่าเสียดายนะครับสูตรตัด6 6มานะครับแต่ว่าไม่มีเลข9นะครับ แต่ว่ามาดู2ตำแหน่งนี้นะครับ ได้2ตัวบนนะครับ ย้อนหลังไปก็2ตำแหน่งนี้นะครับ5 7ได้7ได้คู่ชุดเลข7เข้า2ตัวล่างนะครับ และงวดนี้ก็2ตำแหน่งนี้นะครับได้เลข4เข้าคู่ชุดเลข1และงวดนี้ ได้เลข8นะครับ2ตำแหน่งนี้นะครับได้คู่ชุดกับเลข0เข้า2ตัวล่างนะครับ เข้า2ตัวล่างเข้า2ตัวล่าง2ตัวล่าง และงวดนี้มา2ตัวบนนะครับ น่าเสียดายนะครับที่แอดปรับสูตร ให้เข้า2ตัวล่างนะครับแต่ว่ามาแค่เลข6นะครับเลข9ไม่มีนะครับ ดังนั้นคลิปนี้นะครับ แอดก็จะมาตามต่อสูตรนี้นะครับ จะใช้แค่2ตำแหน่งนี้นะครับ ปรับสูตรใหม่นะครับ จะใช้2ตำแหน่งนี้นะครับและคู่ชุดก็เป็น4ตำแหน่งนี้นะครับ จับคู่ชุดก็จะได้8ชุดนะครับ ก็เป็นสูตรบนล่างนะครับไปกลับด้วยนะครับ ก็ไปรับชมวิธีคิดกันเลยนะครับ ก็มาดูวิธีคิดนะครับแอดจะย้อนหลังให้ชมอีกครั้ง3งวดนะครับ วิธีคิดนะครับนำเลขรางวัล6ตัวนะครับ5 5 8 0 6 0นะครับ ตัวเลขทั้งหมด6ตัวนะครับบวกกันนะครับ ได้24ก็นำ24มาตั้งนะครับ จากนั้นบวกร้อยมาลัยนะครับ2บวก4ได้6นะครับ แล้วนำ6บวก2ได้8 6บวก4ได้10ได้เลข0แล้วนำ8บวก0ได้เลข8นะครับ จากนั้นเลข8ตัวนี้นะครับ นับเพิ่มแต้มไป3ครั้งนะครับ8เป็น9 เป็น0และเป็น1จากนั้นเลขเด่น2ตัวนะครับเลข4ตัวนี้นะครับลบ2แต้มนะครับ ได้เลข2เราจะได้เลขเด่น2ตัว4และ2นะครับจับคู่ชุดกับ8901ก็จะได้8ชุดนะครับเป็นสูตร2ตัวบนล่างนะครับ ไปกลับด้วยนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก41 82เลขเด่น42ก็มาทั้ง4และ2นะครับ แต่ว่าได้ชุด41ก็จะเข้า41เข้า2ตัวล่างนะครับ ดูงวดถัดไปนะครับเลขรางวัล6ตัว84 41 82ตัวเลขทั้งหมด6ตัวบวกกันนะครับ ได้27ก็นำ27มาตั้งบวกร้อยมาลัย2บวก7ได้9แล้วนำ9บวก2ได้11ได้เลข1 9บวก7ได้16ได้เลข6 1บวก6ได้เลข7เลข7ตัวนี้นะเพิ่มแต้มไป3ครั้งเป็น8เป็น9และเป็น0และเลขเด่น2ตัวเลข7ตัวนี้ลบ2แต้ม ได้เลข5เราได้เลขเด่น2ตัว7และ5จับคู่ชุด7 8 9 0ได้8ชุดนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก7 7 8 9เลขเด่น7 5ก็ได้ที่เลข7เข้าคู่ชุดกับเลข7ตัวนี้นะครับก็จะได้ชุด7 7เข้า2ตัวล่างนะครับ ก็มาดูงวดถัดไปนะครับเลขรางวัล6ตัว90 7 7 8 9ตัวเลขทั้งหมด6ตัวบวกกันนะครับ ได้40นำ40มาตั้งนะครับ จากนั้นบวกร้อยมาลัย4บวก0ได้เลข4 4บวก4ได้เลข8 4บวก0ได้เลข4 8บวก4ได้12เลข2นะเพิ่มแต้มไป3ครั้งนะครับเป็น3เป็น4และเป็น5และเลขเด่นเลข0ตัวนี้นะครับลบ2แต้ม ก็จะได้เลข8เราก็จะได้เลขเด่น2ตัว0และ8จับคู่ชุดกับ2 3 4 5และผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก9 6 8 5เลขเด่น08ก็ได้ที่เลข8นะครับ ได้คู่ชุดกับเลข5เราก็จะได้ชุด8 5เข้า2ตัวบนนะครับ ก็มาดูงวดต่อไปนะครับเลขรางวัล6ตัว3 1 9 6 8 5ตัวเลขทั้งหมด6ตัวบวกกัน ได้32นะครับนำ32มาตั้ง บวกร้อยมาได้3บวก2ได้5 5บวก3ได้เลข8 5บวก2ได้เลข7 8บวก7ได้15ได้เลข5แล้วเลข5ตัวนี้นับเพิ่มแต้ม3ครั้งนะครับ5เป็น6และเป็น7และเป็น8เราได้คู่ชุด4ตัว5 6 7 8และเลขเด่นนะครับเลข2ตัวนี้นะครับลบ2แต้ม ได้เลข0เราได้เลขเด่น2ตัว2และ0เลขเด่นนะครับ มีเลข2แล้วก็เลข0เลข2ก็จะได้ชุด25 26 27แล้วก็ชุด28เลข0ก็จะได้ชุด05 06 07แล้วก็ชุด08เป็นสูตรบนล่างนะครับ อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ ประจำงวดวันที่23เดือนมกราคมนะครับเดือน1 2569สำหรับเลขเด่นเลข2นะครับ แอดจะเจาะให้ชุด26 27และเลข0นะครับ ต่อให้ชุด06แล้วก็ชุด07นะครับ งวดนี้ให้เน้นไปที่บนนะครับ กันล่างนะครับ สถิติมาล่างติดต่อกันหลายงวดนะครับมางวดนี้มา2ตัวบนนะครับ งวดนี้แอดเลยคิดว่าน่าจะมา2ตัวบนนะครับก็ให้เน้นบนกันล่างไปกลับนะครับ โอเคนะครับสำหรับเลขเด่น งวดนี้แอดเจาะให้เลข0นะครับ2ชุดนี้นะครับ06แล้วก็ชุด07นะครับ ให้เน้นไปที่บนนะครับประจำงวดวันที่23เดือน1 2569ก็ขอให้สูตรเลขเด่น สูตรนี้เดินต่อนะครับแล้วก็มาที่เลข0เลยนะครับ เข้าคู่ชุด06 07นะครับ FC จะได้โชคดีกันสักทีนะครับ ก็ขอให้สูตรนี้เดินต่อนะครับ FC จะได้เฮงๆปังๆนะครับ ก็ย้ำเตือนกันเสมอนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเพียงแค่การคำนวณเท่านั้นนะครับ แอดก็นำมาคำนวณให้ FC ได้พิจารณาดูนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ